สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกสอบถามมาว่า คือเขาออกแบบโลโก้นะครับ แล้วก็ตัวที่ปลายของของมุมตัดเนี่ย มันไม่แหลมขึ้นไป ทีนี้ผมจริงๆแล้วการออกแบบโลโก้นะครับ เราจะไม่ใช้ขนาดของ outline เนี่ยมาทำเป็นตัวโลโก้นะครับ เพราะว่าจะเกิดปัญหาตอนที่เราขยายหรือบางครั้งต้องการ dimension ที่แม่นยำนะครับ เราจะใช้วิธีแบบว่าวาดเป็นรูปอย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะวาดเป็นเราจะใช้ลักษณะเป็นวาดสามเหลี่ยมสองอันนะครับ คือเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ โดยโดยอันหนึ่งอันในเนี่ยเราจะลงเป็นสีดำส่วนละเข้าลายนี่เราเอาออกเป็น none นะครับ จากนั้นเราก็ทำจริงๆแล้วทำเป็น combine นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูก่อนก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือตรงนี้เป็นสีขาวแล้วก็เอาลายเป็น none นะครับ แล้วเพื่อการออกแบบเนี่ยออกแบบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้จะไม่ใช้ความหนาของเส้นเป็นตัว เป็นตัวที่ทำหรือวาดโลโก้นะครับ เพราะว่าถ้าเราออกแบบแค่ครั้งเดียวเนี่ย เราจะสามารถใช้ตัวนี้นำไปตัดสติกเกอร์ได้เลย เพราะมันเป็นเส้น outline ส่วนตัวนี้นำไปตัดสติกเกอร์ไม่ได้ ต้องมาแปลงอีกที ทีนี้การแปลงอีกทีเนี่ย ตัว outline เนี่ยเขาก็จะมีอยู่เป็นลักษณะที่ว่าคุณสมบัติคุณสมบัติของมันเองนะครับ ก็คือเป็นที่ corner มันนะจะตัดนะครับเดี๋ยวผมจะยกยกตัวอย่างให้ดูนะครับ คือลักษณะ corner ของของตัวเวกเตอร์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ลักษณะอยู่สามแบบนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสามแบบ คือแบบที่หนึ่งก็เป็นแบบ เรากด เอฟ สิบสอง ก็ได้นะครับ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบ corner เป็นมุมแหลมนะครับ ส่วนแบบที่สองเนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับไปลงเป็นลายสีแดงจะได้เห็นชัด เอฟ สิบสอง นะครับ แล้วก็ corner เนี่ย ตัวนี้จะเป็น corner โค้งนะครับเราโอเคเห็นไหมครับ ตัว corner เขาจะโค้ง คือปลาย ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ กด เอฟ สิบสอง แล้วก็ตั้ง corner เป็นมุมตัด เขาก็ต้องตัดตัดทุกมุมเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ทีนี้ตัวตัวที่เป็นแบบแบบ corner มุมแหลมเนี่ย จริงๆแล้วตรงนี้กลับไม่ไม่แหลมไม่แหลมขึ้นไปเหมือนมุมตรงนี้นะเป็นมุมตัดนี้ผมเดี๋ยวผมลบทิ้งไปก่อน ก็จะมาพูดถึงตัวนี้ให้ฟังนะครับ คือตัวตัวมุม corner เนี่ยของเวอร์ชันสิบ สิบสี่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าตัว corner ของเขามีองศาต่ำกว่า สี่สิบห้า องศานะครับ ปลายมันจะไม่ ปลายมันจะไม่แหลมด้วยด้วยแบบว่าตัวโปรแกรมของมันเอง เดี๋ยวมันทำให้ดูนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ มันไม่แหลมถ้ามุม corner เกินออกไปเป็น สี่สิบห้า องศาขึ้นไปเห็นไหมครับ มันจะเริ่มแหลม เนี่ย ดูนะครับ ผมจะค่อยๆเลื่อนเข้า เห็นไหมครับ ถ้าตกตรงนี้ปุ๊บมันหดเลย เรามาวัดตัวดูองศาดูนะครับ ว่าองศามันเท่าไหร่ เราใช้เครื่องมือ Dimension นะครับ แล้วก็วัดองศานะครับ เห็นไหมครับ สี่สิบสี่ คือต่ำกว่า สี่สิบห้า ปุ๊บ มุมจะตัดทันทีเลย แต่ปัญหานี้มันถูกแก้แล้วในเวอร์ชันสิบหก นี้ องศาที่ที่สามารถทำได้ก็คือ ห้า องศาลงไปนะครับ มันจะเริ่มตัดเป็นมุมแบบนี้เมื่อเมื่อ ตัว Object ถึง ห้า องศาขึ้นไป ส่วนตัว CorelDRAW สิบสี่ นี่จะเป็นอยู่ที่ สี่สิบห้า องศา มันถึงจะแหลมนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ปลายมุมข้างบนนี้เขาจะแหลมเลย ถ้าหดเข้ามาปุ๊บมันจะตัด จริงๆแล้วการออกแบบนี้ขอให้ขอให้เราออกแบบเป็นแบบลักษณะ ใช้ fill อย่างเดียวโดยไม่มีลายนะครับ โดยให้กรอบของตัวลายเนี่ยเป็นตัว สร้างพื้นที่ สาเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นก็คือ อย่างเช่นบางทีลูกค้ามี สั่งออกแบบ วงกลมนะครับ Dimension หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้เรามามาปรับมาปรับความหนานะครับ Dimension ยังคงหนึ่งร้อยอยู่ แต่ความหนาจริงๆแล้วถูก ถูกเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่ามันบวกความหนาของตัว ความหนาของตัวเส้นขึ้นมาด้วย คือมันจะหนาจากตรงนี้ ออกไปอีกนะครับ ทีนี้เรามาลองวัดวัดวัด Dimension ดูนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับ เราต้องไปเปิด ปิด snap ไปก่อนนะครับ จากมุมของขอบมาถึงมุมของขอบ เห็นไหมครับ ตัวแบบจับอยู่ที่ร้อยมิลลิเมตรแต่ตัว แบบจริงๆ รวมลายด้วยเป็น หนึ่งร้อยแปด ทีนี้เราจะทำงานให้ลูกค้าเนี่ย เราต้องกำหนดให้เขาไม่มีนะครับ คือเป็น fill แล้วก็ไม่มีลาย Dimension เขาจะได้เป็น ร้อยพอดี แล้วเราก็ใช้ contour นะครับ หรือการย่อลงมาก็ได้ ในลักษณะที่มันเป็นวงกลม แล้วลงเอาลายเราลงเป็นสีขาวโดยไม่มี เอาลายเอาลายเป็น none นะครับ เห็นไหมครับ สองตัวนี้ให้ผลเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะโชว์โชว์ความหนาของเส้น แต่นี้ตัวนี้เป็นชิ้นสีขาว ปะลงบนสีดำทั้งสองตัวนี้ไม่มี outline นะครับ outline เป็น none ทีนี้เรามาวัด dimension มันก็จะ ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ผมจะเลื่อนไม่ค่อย snap มันก็เลยยังไม่ยังไม่ตรงแต่ว่ามันก็จะได้ขนาด ของมันก็คือหนึ่งร้อยมิลหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็ลองทำกันดูครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เรา draft งานไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยขอให้เราทำเป็น เส้น outline เดี่ยวๆเดี่ยวๆโดยไม่มี ความเกี่ยวข้องของตัว ความหนาของ outline มันเกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่เราจะได้ควบคุมทุกอย่างเนี่ยให้เป็นไปตามที่ต้องการ นี้นะครับ แล้วเราก็ นำ outline ออก เราทำการ contour เข้าใน contour inside หนึ่ง step แล้วก็แยกออก ทีนี้เราจะมาคุม corner เขาจะง่ายขึ้นเพราะว่าเพราะว่าตัว corner เนี่ยเราสามารถ มาปรับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ปรับตัวตัวนอกตัวในเนี่ย ได้อิสระกว่าอิสระกว่าแล้วก็จะได้เส้นที่ที่เป็นไปตามที่เราต้องการเห็นไหมครับ เพราะว่าตัวเขาเขาเป็น outline เราก็สามารถจะดึงให้เขาแคบลงหรือ หรือกว้างออกอย่างเงี้ย นะครับลองทำกันดูครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่น สิบหก นะครับเรามาลองดู corner ของตัว เส้นนะครับที่ต่ำกว่า สี่สิบห้า องศาเขาถูกแก้ไขแล้วใน CorelDRAW สิบหก นะครับ นะครับลองเดี๋ยวผมจะดูดูที่มุมนี้นะครับ เราดึงเข้านี้เขาจะยิ่งแหลมออกไปเห็นไหมครับแหลมออกไป แหลมไปเรื่อยๆเลยพอต่ำกว่าห้าองศามันจะหด นะครับในขณะที่เวอร์ชันสิบสี่นี้จะเริ่มหดตอน สี่สิบห้าองศานะครับตัวนี้ต่ำกว่าห้าองศาถึงจะเริ่มหด ไม่งั้นมันจะ แหลมออกไปเรื่อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ การควบคุมความหนาของเส้นนี้ก็จะทำให้ยุ่งยากเราต้องทำเป็น Object สองอันซ้อนกันดีกว่าลองดูครับ